สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมดรวรดมศิริสุขนะครับ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มาพร้อมแขกรับเชิญนะครับ คุณไพรัชเฉลิมศาสตร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกๆครั้งที่เห็นชายแฮกนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ พร้อมผลิตภัณฑ์ดีๆ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ถังเช่าคอดี้พีถังเช่าผสมโสม เราก็จะนำเรื่องราวดีๆ ในเรื่องของสุขภาพมานำเสนอคุณผู้ชมกันนะครับ และวันนี้เราก็โชคดีมากๆนะครับ มีแขกรับเชิญมานั่งพูดคุยด้วย
ครับ
ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะครับ คุณลั่นนะครับ
ครับครับผม
เพราะว่าก่อนเข้ารายการเราก็ได้มีการพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับ ว่าเอ๊ะคุณลั่นรู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ยังไง แล้วก็มีอาการยังไงถึงได้มาทานผลิตภัณฑ์ถังเช่าคอดี้พีตัวนี้ ปกติอาการเริ่มต้นเป็นยังไงครับ
คือว่าผมจะจะทำงานเกี่ยวกับงานอีเวนต์อ่าการขับรถครับ
ครับผม อ่า
เดินทางอย่างเงี้ยจะจะใช้เวลาเดินทางเยอะส
อื่
วนมากจะต่างจังหวัดเงี้ยก็จะรู้สึกว่าร่างกายมันอ่อนเพลียเวลาเดินทางไกลๆ
ม ครับ ใช่
แล้วก็แบบจะรู้สึกปวดข้อตามข้อตามหลังแล้วก็บางทีก็มีสายตาบ้างเกิดผ้ามัวอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ก็มีเพื่อนแนะนำให้ลองตัวนี้ดู
ครับ
ผมก็เลยว่าอ่ะลองดูอีกลองดูสักหนึ่งกระปุก
อ่ะ เอ่อลองดูอีกสักทีเพราะว่าเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ลองมาหลายอย่าง
ครับอ่าสักหนึ่งกระปุก ลองมาหลายอย่างแล้ว
ทายาทาแก้ปวดไม่อ่ะ
ทางใด ก็ก็ไม่หายฮะ
ไม่หาย <laughs> โอเค
ก็เลยลองตัวนี้ดูเอ่อพอทานประมาณอาทิตย์แรกก็รู้สึกว่าเอ่อตามเข่าตามหัวเข่าตามศอกตามแขนอะไรก็
อืม
ดีขึ้นนะครับรู้สึกเบาขึ้น
ครับ
ตามข้อเข่าก็ไม่ค่อยปวดเพราะเวลาขับรถผมก็ต้องใช้ขาใช้อะไรแบบใช้เวลานาน
อ่า ใช่ครับ ซึ่งถังเช่าผสมโสมคอดี้พีตัวนี้นะครับ หลายๆคนเนี่ยพอลองทานแล้วเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของการหมุนเวียนของโลหิตนะครับ เพราะเราหลายๆคนจะทราบกันว่าถังเช่าเนี่ยมีคุณภาพดียังไงนะครับโสมมีคุณภาพดียังไง และวันนี้นะครับ ซึ่งชายแฮกเนี่ยเป็นคนทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ และสิ่งที่วางอยู่ตรงหน้าตอนนี้นะครับ เป็นสิ่งการันตีว่าผลิตภัณฑ์ถังเช่าคอดี้พีของเราตัวนี้นะครับ ได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในงานรางวัลโทรทัศน์ไทยนะครับ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจมากๆ เพราะตัวชายแฮกเองเป็นคนรักสุขภาพมากๆ ตัวพี่นี้แบบ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ก็คล้ายๆคุณลั่นเนี่ยครับก็คือปล่อยตัวเองเหมือนกัน
ครับผม จริงครับ
จนวันหนึ่งนะครับ มีอาการ ปวดชาไปเส้นประสาทนะครับ
เจ็บปวดนู้นปวด ครับ
คือปวดตามข้อตามนิ้วแล้วก็ปลายเท้า ก็เลยมีความรู้สึกว่ากลัวจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
อ๋อ
เพราะหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยจุดเริ่มต้นของการเป็นแบบเนี้ยมันจะมาอย่างนี้ก่อน
อ๋อ อ่าก็จะจะจุดตรงนี้ก่อน
เราก็มีโอกาสว่าเอ้ยจะทำยังไง แล้วก็เป็นเรื่องที่โชคดีมากๆนะครับ ได้รู้จักกับน้องท่านหนึ่ง ซึ่งเขาสนิทกับทางโรงงานในเรื่องของการผลิตผลิตอาหารเสริมผลิตภัณฑ์ถังเช่า
อ๋อ อ่า ครับผม
เราก็บอกอ่ะอยาก ลองทานดูเขาก็เอามาให้เราทานพอพี่ทานแล้วพี่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันดีขึ้นจริงๆ
อ่า ครับ รู้สึกดีขึ้นครับ
พอดีขึ้นปุ๊บเรามีความรู้สึกประทับใจ เหมือนคล้ายๆคุณลั่น
ใช่ ใช่เลย
เรามีความรู้สึกว่าเวลาเราบอกต่อใครต่อใครเนี่ย มันมีความรู้สึกว่ามันมีความสุข
มันสุขใช่ครับช่วยเหมือนช่วยกัน
ช่วยกัน
ใช่ช่วยกันแชร์
พูดความจริงคือสิ่งที่ที่พี่ชอบที่สุดนั่นก็คือเวลาเราพูดความจริง
มากกว่าใช่ครับ
แล้วอีกหลาย ๆ ครั้งจะพูดเสมอว่าชายแฮกไม่ใช่พรีเซนเตอร์
ครับ
ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นทำเองทานเองผลิตเองกินเอง แล้วก็ดีเองจึงบอกต่อ
ใช่ครับ
ความรู้สึกปรารถนาดีที่อยากจะบอก และหลาย ๆ คนที่พอได้ฟังคุณลั่นพูดอย่างนี้แล้วนะครับ อยากจะทดลองทานดูนะครับ
ฮะ
วันนี้มาในราคาพิเศษมาก ๆ
คอร์ดี้พี ถังเช่าผสมโสม หนึ่งกระปุก สามสิบ เม็ด ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สั่งซื้อสองกระปุกจากราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท หากโทรตอนนี้ลดเหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ขอดิพี ถังเช่าผสมโสม ขอดิพี
วันนี้นะครับผมชัยแฮกกับคุณไพรัตน์นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
นับเนื่องแต่โบราณ มนุษย์เราต้องการที่จะเอาชนะความชรา เสริมสร้างสมรรถนะ และรักษาโรคภัยไข้เจ็บ เราจึงพยายามเสาะแสวงหาสรรพคุณอันเป็นเลิศจากสมุนไพรชนิดต่างๆ เพื่อบำรุงร่างกายและช่วยชะลอวัย โดยหนึ่งในนั้นก็คือถังเช่าสีทองสายพันธุ์ทิเบต ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าอุดมด้วยสารคอโดซิปิน อันมีสรรพคุณที่หลากหลาย เช่น ช่วยปรับสมดุลในร่างกาย ช่วยการนอนหลับ ลดระดับน้ำตาลในเลือด บำรุงสมอง ตับ ไต หัวใจ สายตา ยับยั้งการเกิดมะเร็ง รักษาอาการภูมิแพ้ เสริมสมรรถภาพทางเพศท่านชาย แก้อาการวัยทองในสตรี และด้วยสรรพคุณนี้ ขอดิพีจึงนำถังเช่าสีทอง สายพันธุ์ทิเบต มาผสมรวมกับโสมสายพันธุ์ดี บรรจุไว้ในแคปซูล ขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัม โดยมีปริมาณถังเช่ามากถึง สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ขอดิพี ถังเช่าผสมโสม เพื่อบำรุงร่างกาย เสริมสร้างสมรรถนะ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ขอดิพี ถังเช่าผสมโสม หนึ่งกระปุก สามสิบ เม็ด ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สั่งซื้อสองกระปุกจากราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท หากโทรตอนนี้ลดเหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ขอดิพี ถังเช่าผสมโสม ขอดิพี